ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกแล้วก็แฟนช่องสูตรเด่นพารวยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มีโอกาสนำเอาตัวเลขนะครับ ตัวเลขที่น่าติดตามนะครับ เพราะว่าสูตรนี้ก็เข้ามาแล้วก็หลายงวดนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ตัวเลขของเรานะครับ โดยมากเราจะใช้ ตัวเลข ก็ไม่กี่ชุดนะครับ แต่บางงวดอาจจะมีหลายชุดหน่อยนะครับ ส่วนมากนะครับเราจะใช้นะครับเราใช้ 2 ตัวนะครับ 3 กับ 4 นะครับ แต่ตัวนี้ก็เป็นตัวกันไว้นะครับ แต่ส่วนนี้เราใช้ 3 ตัวนะครับ ก็มี 4 มี 6 มี 0 ตรงนี้นะครับ เราใช้ เลขที่ออกมาก็คือ 4 4 6 ล่าง 4 4 นะครับ ก็โดยมากเราจะใช้ 2 ตัวนะครับ อันนี้ก็ใช้ 2 ตัวนะครับ แต่บางครั้งก็ อาจจะมาตัวนี้บ้างนะครับ ครับก็มาดูกันเลยนะครับ เพราะว่า สถิติก็เดินมาก็หลายงวดนะครับ ก็เข้ามางวดที่ 782 ล่าง 67 นะครับ ก็เข้ามาที่ 82 นะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ตัวกันเอาไว้นะครับดำนเราจะใช้ 2 ตัวนี้นะครับ 0 กับ 1 นะครับ แต่ตัวนี้ก็เข้ามาที่เลข 2 ตัวกันเอาไว้นะครับ ต่อมานะครับก็เข้ามาที่91 นะครับ 91 เราใช้ 2 ตัวนะครับ 91 นะครับ ก็ตัวนี้ก็กันไว้คือเก่านะครับ ก็มีโอกาสเข้าบ้างนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ 812 ล่าง 46 นะครับ ก็เข้ามาที่ 1221 นะครับ แล้วต่อมาก็เข้ามาที่ 02 นะครับ 0266 นะครับ ก็ใช้ 2 ตัวนะครับ ตัวนี้กันเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่44 แล้วก็ 46 นะครับ 4446 นะครับ <coughs> และต่อมาก็เข้ามาที่ 63 นะครับ 63 นะครับ ก็ ถือว่าเดินดีนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่ตกกันเอาไว้นะครับ ก็คือ 14 นะครับ 14 ล่างนะครับ และต่อมานะครับก็เข้ามาที่นะครับ 19 นะครับ 91 แล้วก็ 97 นะครับ 97 แล้วก็ 91 นะครับ ก็เข้าบนเข้าล่างนะครับ และต่อมาก็เข้ามาที่ 57 นะครับ ก็เข้ามาที่ 57 นะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่ 89 นะครับ 89 ล่างนะครับ และต่อมานะครับ ต่อมาก็เข้ามาที่ 79 นะครับ ก็เข้ามาที่ 79 นะครับ โดยมากครับจะใช้ 2 ตัวเป็นตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นประจำนะครับ ก็ มาดูกันต่อนะครับ เข้ามาที่ 79 งวดที่แล้วที่ผ่านมานะครับงวดนี้จะเดินต่อหรือไม่ก็ ลองไปพิจารณาดูนะครับ เข้ามาที่57ที่79นะครับ979ล่าง61นะครับก็เข้ามาที่2ตัวที่เราคิดว่านะครับอันนี้ก็มี5กับ6นะครับตัวเน้นนะครับตอนนี้ก็ตัวกันเอาไว้นะครับ การคำนวณนะครับเราใช้ ตัวเลขที่คู่คี่นะครับสำหรับคู่คี่เรามาจับเป็นชุดออกมานะครับ เลขคี่คู่คี่นะครับงวดที่แล้วเราก็ได้793นะครับคู่คี่ของเรานะครับวันนี้เราก็ได้137นะครับท่านก็ลองย้อนไปดูคู่คี่ที่ผมลงไว้ให้ก็2-3 วันที่ผ่านมานะครับ การคำนวณนะครับเราใช้9นะครับหลักร้อยนะครับหลักร้อยคือ9นะครับ9มาบวก2คงที่นะครับเราจะบวก2ทุกครั้งนะครับ5ก็บวก2นะครับ5บวก2ก็ได้7นะครับ7บวก2นะครับ ก็ได้9นะครับ9บวก4ก็ได้3นะครับคือเลขคี่นะครับ เหมือนเดิมนะครับด้านนี้เราก็ใช้9นะครับ9คือหลักร้อยมาก็บวก2นะครับก็ได้1นะครับ1บวก2นะครับผมก็ไม่ได้เขียนลงนะครับบวก2นะครับก็ได้3 3บวก4ก็ได้7นะครับก็บวก3บวก2บวก4นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับเราใช้1นะครับ1เรามาบวก1ทุกครั้งนะครับ9นะครับหลักหน่วยล่างนะครับคือ9ก็บวก1นะครับ บวก1แล้วก็ได้2นะครับ2บวก3นะครับ เราจะบวกตัวในนะครับ อันนี้ก็0บวก9นะครับ0บวก9ได้กลางที่9และ0นะครับ อันนี้ก็2บวก3นะครับได้มาที่5และ6นะครับ จับชุดมาก็คือ15นะครับ16แล้วก็35 36นะครับ75 76นะครับส่วนตัวนี้ก็ต้อง กันเอาไว้นะครับสำหรับตัวเลข2นะครับ ครับผมได้จับชุดไว้ก็มีดังนี้นะครับ จะเดินต่อหรือไม่ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ได้มาที่นะครับ15 16 35ก็ตัวกันเอาไว้นะครับ แล้วก็36แล้วก็75แล้วก็76นะครับ ส่วนด้านนี้ก็12แล้วก็32 72นะครับ เน้นออกมาที่3ชุดนะครับก็3ชุด2ชุดนะครับเน้นออกมาที่2ชุดก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ส่วนมากนะครับเลขวันนี้นะครับคิดว่าเลข1น่าจะเด่นมากกว่าหมู่นะครับ16และ15ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับ ครับคลิปนี้ก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็ จะมาสรุปนะครับสรุปตัวเลข2ตัวบนนะครับก็คงจะ คงจะ วันต่อไปนะครับคลิปต่อไปจะมาสรุป2ตัวบน3ตัวบนให้ท่านสมาชิกได้ไป พิจารณาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าก็เจอกันใหม่คลิปนี้ก็สวัสดีครับ